ครับและน้ำเลื่อนนะครับหมายเลข3จ่าสิบเอกกมลประเสริฐ หมายเลข5สิบเอกนพคุณปัญญาแดง หมายเลข6สิบตำรวจเอกเดชวัฒน์ว่องการหมายเลข7สิบตำรวจเอกประวิตร สิบเอกประวิตรวงศ์สวัสดิ์นะครับหมายเลข8จ่าสิบเอกวโรธรจอมจ้อย และหมายเลข10จ่าเอกวิศรุตศรีสวัสดิ์นะครับทั้งนี้ในความควบคุมของคุณสมพงษ์ม่วงน้อยหรือเสียโก้นักกีฬาเตรียมตัวครับ เอาละครับขอให้โชคดีครับแหมดูทีมนี้ละเหมือนกับดูทีมทัพบกทั้งทีมเลยนะครับ
ฝาบ่วงให้มันโล่งๆไวๆหน่อยสิลื่นๆหน่อย
เหลือแป๊บเดียว
ด้านโลก
ลายเบอร์10เข้าไป12คะแนน ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วกูไม่ลำแล้วเอาเข้าเลยนี่ประเภทขอเสียบกอนะ ขอเสียบกอ ทัพบกทั้งทีมนี่ทีมทัพบกนะดูได้จะสู้ทัพตำรวจได้ไหม เดี๋ยวดูสิ ยังไงให้เข้ารอบนะถ้าไปเจอกับตำรวจแห่งชาติดูที่จะเป็นไงนะ นี่เสียโก้ส่งเข้าประกวด2ทีมนะวันนี้นะพี่วุฒินะประเภทมือใหม่ประเภทขอเสียบกอ ลายหมายเลข7ในการเขาชื่อการนะ12คะแนนเอาทำเยอะๆอยากให้มาลุ้นกับตำรวจแห่งชาตินี่ ทัพบกทั้งทีมนะพี่วุฒินะทัพบกทั้งทีมการลูกที่หลังล็อกเกตานี่ไม่แน่จริงไม่มาเล่นคือขอเสียบกอ นะครับ แปร หน้าลูกแปรลูกแปรพระราชทาน ในต้า เบอร์8นี่หัวเบอร์8อีก10คะแนนไม่รอแล้วกูไม่รอแล้ว
ครับตอนนี้เราเปิดการจำหน่ายขายบัตรแล้วนะครับสำหรับท่านที่ต้องการมาร่วมสนุกกับพวกกระผมก็ขอเชื้อเชิญแม่พอผมขายบัตรปั๊บเดี๋ยวฝนไปปั๊บมันไม่เคยอุดหนุนเราเลยปีนี้มันไปเลยให้สามีมันไปตั้งแผงเลย
อ้าวการจำหน่าย
ร้ายจริงๆซื้อสักใบซื้อสักใบ
ลายจริงๆลายจริงจริงลายต่อมาองลามาแต่วันแล้วมาแต่วันแล้วเอาอย่าหยุดนะ ประเภทกอขอเสียบกอนี่ลายหมายเลข 10 12 คะแนน
วันนี้เราเริ่มด้วย 191 นะครับบัตรรอบแรกน้ำดื่มหัวเสือ2
ครั้งที่ 2
ขวดลอตเตอรี่1 ใบเริ่มด้วย รอบ191เป็นรอบแรกวันนี้ครับวันที่3ของงาน
รอบ 191ตำรวจอีก191 10เบอร์10ย้อน ผ่านไปนิดเดียว2นาทีคะแนนตอนนี้49คะแนนแล้ว จากทีม ศิษย์วัดอินทารามเนี่ยหรือนี่กองทัพบกทั้งทีมนะ
คณะนี้ก็เป็นคณะที่ 3ของวันนี้นะครับ ประเภทขอเสียบกอ
ดูสิบัตร
ทีมศิษย์วัด
ทำแนน
สีเหลืองเราก็จำหน่ายแล้วนะครับบัตรสีเหลืองเราก็จำหน่ายแล้ว
อินทารามใต้ตลาดปูนะครับ หรือว่ากองทัพบก
ท่านที่มาร่วมสนุกสนานก็ซื้อหาบัตรได้เลยนะครับบัตรสีเหลือง
ไล่ 760 ก่อนนะ ไล่เข้าไปแล้วหมายเลข 8 12คะแนนไหลเบอร์8
บัตรสีขาว
61ภาษาทหารก็61ภาษาชาวบ้านก็61อุ๊บไหลศอกสกัดมา เบอร์ นี่เบอร์7อ๋อเบอร์10ลูกอมรศรีสวัสดิ์หัวมาก่อนเห็นตัวเล็กๆนะ ฟาฮัด ฟาฮัด นี่ไม่เข้านี่ เจ็บคอก็เก่งนี่พระรามหมายเลข5 15คะแนนพระรามเบอร์5เข้าไปทำไปเยอะๆดูสิไล่เท่าไหร่แล้วได้แต้ม760ก่อนนะ740 760นะ740ทำไว้อยู่อันดับ2อยู่อันดับ1ก็760
สำหรับท่านผู้ใหญ่ใจดีที่จะมาซื้อบัตรนะครับก็ขอเชิญเลยนะครับตอนนี้เราเปิดการจำหน่ายขายบัตรแล้ว
768 ไม่น่ามีปัญหาประเภทขอเสียบต่อ
นะฮะ บัตรสีเหลืองบัตรสี ก็เลือกซื้อเลือกหาได้เลยครับ
ไหลมาเกือบไม่เข้าแล้วนี่เข้าเพราะความแรงไหลหมายเลข6ในอั้น ในอั้นไม่อั้นแล้วคุณไม่อั้นแล้วไหลครั้งที่2
รอบแรกวันนี้
12 คะแนนของหมายเลข6 ไหล
191นะครับรอบแรกวันนี้ 191
โอ้โห 3ลูกท้อเลยทำแฮตทริก มา รายกา
สำหรับวัดพระนี้ก็มีประวัติการจัดตะกร้อมายาวนานแล้วครับ
ด มาดีจริงทำเยอะๆเอา ทำได้ทำเยอะๆเลย
ที่ผมรู้ๆก็
ครับ โอ้โห
40-50 ปีขึ้นนะครับ
ความบวกหมายเลข6คนเดียว4เมตร นี่ซุปเปอร์แฮตทริกแล้วมาไงเอาอีกลูกเลยโอ้โหมันติดผลนักแร้เลยลูกนี้เอามา4ลูกคนเดียวทุ่นเวลาไปตอนนี้ละมันองลามาโอ้โหเนียนทุกคนเลยวะเนี่ยโอ้ไปทางไหนมันก็จะเข้านะ ดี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 ทำเยอะๆแม่แต่ก็สนุกแล้วขวาฮัดเอาไปไหลมานี่ลูกนั้นหลังนะชื่ออะไรวะเนี่ย เบอร์7
รอบที่ 191รอบแรกวันนี้ครับรอบที่ 191รอบแรกวันนี้หมายเลขที่ออก
แม่ แป๊บเดียว แป๊บเดียว มันทีเดินมาไม่รู้จะทำอะไรถูกแล้ว
หมายเลข 11 ครับหมายเลข11 หมายเลข11
เลขที่ออก เบอร์11ครับรอบนี้ไล่หมายเลข7เขาชื่อการ12คะแนนเข้าเลิฟสีแดง
ประเดิมชัยด้วยหมายเลข11นะครับบัตรสีเหลืองนะครับท่านที่ต้องการซื้อก็เรียกพนักงานเราได้เลยนะครับเราเปิดการจำหน่ายแล้วบัตรสีเหลืองบัตรสีขาว
โอ้โห รุนแรงรุนแรง หัวไปสะบัดไปหน่อยตั้งมาตั้งมา
มาร่วมสนุกสนานกันครับ
ช่วยกันซื้อบัตรครับ
มาร่วมสนุกสนานกัน
ช่วยกันซื้อบัตรหน่อยครับ บัตรบานกุศลช่วยกันซื้อบัตรไปครับ
เราไม่ซื้อสีดำมา
ม้าบวงหมายเลข 5 15คะแนนม้าบวงหมายเลข5คะแนนเป็น 1 5 6
ไม่ เริ่มพัดใหม่เริ่มใหม่
โดนม้าบวงเกือบเข้าอีกแล้วแม่
มันน่าเกลียดไป เอาสีดำน่าเกลียดไป
นิดเดียวติดนิดเดียวหัวไปนายต้า โอ้แม่เกือบครับโอ้โหลูกนี้สวยแปรสกัดเนี่ยฟาฮัด ลูกอมรศรีสวัสดิ์นี่พ่อก็เก่งลูกก็เก่งมีทุกท่า32ท่านรกแตกไม่ต้องห่วงนะ
สวัสดีครับ
หัวไหล ลงลาม
บัตรสีขาวเราจำหน่ายอยู่นะครับขณะนี้
ไหลเขาชื่อการนี่ตั้งมาลูกที่หลังเนี่ยผลิตทายาทเก่งจ่าแจ็คก็ผลิตทายาทเก่ง นะ ไหลไม้ที่หัวตัวไหมไม่เข้าหัวกับไม้ที่โดนไหมไม่เข้าเอ้า หมู นี่นะ เอกเชียงใหม่ เอกเชียงใหม่เหรอ มีผลงานหรือยังเอกเชียงใหม่ยังรออยู่ยังรออยู่รอดูเชิงอยู่ ดูเชิงอยู่ลูกไม่มาเลยหัวไหลเขาชื่อการไหลฟ้าฮัดมาโดดเบาๆแตกไม่เอาเป็นไงอย่าดื้อนะอย่าดื้อกับเฮียนะ โตไปโตมาไม่ได้คะแนนนะ เน้นหน่อยเน้นมาโดดไม่ถึงโดดมาก็โดดไปแหม เจอบักสันพอดีนี่เอ้ยถอยหลังเอามาโยนเองโยนเองโยนเอง สู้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 6 นาทีเกือบ7 นาทีผ่านไปนิดเดียวผม ฮะ อะไรว่ามีงานประจำมีงานจะไม่ขายหนมครกโอแตกนะหนมครก ปากทางเข้าวัดม้าบวงหมายเลข10ฟาฮัด หนมครกไม่ขายอาเมง หนมครกไม่ขาย
บัตรสีขาวแล้วก็จำหน่ายอยู่นะครับรอบนี้เป็นรอบที่2 192รอบที่2
รอบที่สองครับแฟนๆช่วยกันซื้อบัตรการกุศลหน่อยนะ
บัตรสีเหลืองเราก็จำหน่ายนะครับมาเก็งทายกันดูว่าคณะนี้จะทำคะแนนได้เท่าไหร่ในเวลา 40 นาทีครับ
ก็มา นั่งอัดคลิป เก็บคลิปตะกร้อลอดห่วง
เรามีของ
ทีมขอเสียบต่อ
เล็กๆน้อยๆให้สำหรับ
เพื่อเอาไปลง YouTube
ตาเซียนทุกท่าน
ช่วยกันอุดหนุนหน่อยบัตรการกุศลนะครับ
ในช่องหมูน้องหมูเพียวนะครับ ฝากช่องด้วยนะครับ ช่องน้องหมูเพียวติดตาม
แปลกลับไปมาดูตะกร้อแล้วก็องค์ลามโอ้โหโคตรเนียนเลย
ได้นะครับ มีตะกร้อลอดห่วงให้ชมครับแฟนๆเชียร์ตะกร้อลอดห่วงนะครับเชิญเข้ามา
นิ่มยิงพลายหมายเลข5 ครั้งที่ 2
กดไลค์กดแชร์กดติดตามได้นะครับ ช่อง YouTube น้องหมูเพียวนะครับขอบคุณครับ
15 คะแนน จับโหงภาษาจีนบอกจับโหงตรุษจีนต้องใช้นี่นะสูงไปนิดเดียวนะเขาชุดการไหลไปต่ำไปสูงหน่อยเรียบร้อยไหมลูกนี้โดนละมึงมาไม่เข้าก็ชนนะ ราคาตลาดทุนตอนนี้ ยังงงอยู่ยังงงอยู่ยังจับ ไม่ทุกในทางนะ ลูกหน้าเท้าลูกครูหมายเลข10นี่แปรพระราชทาน3 คะแนนลูกครูจะเตะตะกร้อไปก็ต้องเตะแปรเป็นก่อนนะ เตะแปรไม่เป็นไม่ต้องมาเล่นเลยตะกร้อเล่นไม่ได้แน่แปรไม่ดีคู่ก็เซ็ง หัวลายมาเป็นไง ไล่ตากันมา โอ๊บแล้วหัวกันไปที่นี่สู้แดดกูก็ไม่กลัวกูใส่แว่นกันไว้แล้ว ไล่จุ๊บอ้าวว่าโถ่
สำหรับงานตะกร้อวัดท่าพระนะครับ
ไอ้ลุงมีคะแนนไม่เข้าห่วงยอดเราไม่มีห่วงยอดมันเป็นลูกชุบเอาไว้อัดฉีดเอาไว้เล่นอัดฉีดโดดมาบวก15สูงไปอีกนิดเดียวเอง
ก็จะหมด วันที่ 15 กุมภาพันธ์นี้นะครับ จบจากงานตะกร้อวัดท่าพระแล้วก็ต่อด้วยงานตะกร้อลอดห่วงวัดสารแดงนะครับ
ลาม หัวไหลกับไปจ้า ไหลจุ๊บไหมไม่เข้าอีกนิดเดียวเอาไหม
ตั้งแต่วันที่ 13 ถึง19นะครับ
การพลิก
วัดสารแดงมีตะกร้อลอดห่วงนะครับ
มาฮะแห
ประเภทขอเสียบกอเหมือนกันนะครับ 7วัน 7คืนนะครับ
ผลอีกเฮ้ย อย่างนี้นะดูแต่เวียแล้ววะพอแสงมาว่าเวียอย่างเงี้ย
รอบที่สองครับวันนี้ หมายเลขนะครับที่เราจะให้ท่านผู้โชคดีรอบที่สองหมายเลขที่ออก หมายเลข3ครับหมายเลข3
แม่
พอซื้อใบเดียวนั้นได้เลย
ขอบคุณนักกีฬา หมายเลข5ทีมไทยลีกนะคุณยาช่วยเฮเม้ง 1,000 บาท เป็นค่าอาหารเพราะว่าตอนนี้เฮเม้งแกก็ลำบากติดเตียงเมียก็หนีลูกก็ไม่เอา น้องก็ไม่ ตอนนี้ได้พี่อู๊ดเนี่ยไปดูแลเพราะเฮียเม้งบอกไม่ใช่ญาติก็เหมือนญาติมาดูแลประจำดูแลเกือบทุก แทบทุกวัน10 นาทีพอดีตอนนี้คะแนน184นะครับ เฮียเม้งเนี่ยเป็นผู้จัดผู้เริ่มนะสนามเนี่ยเชิญตะกร้อภาคตะกร้อตอนนี้มันไม่ไหวแล้วนะ30 ปีนะ จัดมาหลายปีแต่ว่าเฮียเม้งนี่เชิญตะกร้อมาตลอดนะเฮียเม้งนะกี่ปีนะ10 กว่าปีได้ ตอนนี้ก็ติดเตียงนะรายได้ไม่มีกินแต่เงินผู้สูงอายุ รอเงิน10,000กูก็ไม่รู้เมื่อไหร่จะได้ เงินดิจิตอลได้ไหมต้องถามอนเอกได้ไหม
ไม่ได้แดก
เงิน10,000กูว่าไม่ได้แดกนะ
ไม่ได้
ฮะ
เป็นหนี้ตายหาเลยนะ
อนเอก นี่ตายหาแล้วแค่นี้กูก็จะตายอยู่แล้วมึงนะ
ใช่
โองลามแม่เนี่ยมันเป็นหนี้ตายหาแล้วมึง มา แจกก็เอาวะไม่ให้ก็ไม่เอา
เออ
เอง
ใช่
ทีมศิษย์วัดอินทารามต้า
แจกก็เอาแต่ว่าดูแล้วดู
ใช่
ตลาดพลูประเภทขอเสียบ
ทรงแล้วยาก
ยากผ่านยาก
กอ
มาก ถ้าผ่านไปก็ติดคุกกันเยอะเขาบอก
ใช่ครับใช่ อย่าไปคุยถึงมัน
ไม่คุยดูแล้วกระบัด หัวหรือศีรษะครับ หัว หัวสูงคะแนนหมายเลข8ครั้งที่สอง ครั้งที่สองครับ ดูครั้งที่สามอันหนึ่งดู ลายเข้าไปแล้ว
ไอ้
ลายนายเอกนี่อยู่เชียงใหม่ใช่ไหม
บัตรสีเหลืองครับเราจำหน่ายอยู่นะครับขณะนี้บัตรสีเหลืองสำหรับท่านที่ต้องการร่วมสนุกสนานกันนะครับอย่าให้อะดรีนาลีนในร่างกายมันนิ่งเฉย
ไม่เคยเห็นนะเลยไม่กล้าพูด
เรามาสูบฉีดอะดรีนาลีนกันนิดนึงมาช่วยกันลุ้นว่า
มาบ่วงหมายเลข5 15 คะแนน
คณะนี้จะทำคะแนนได้เท่าไหร่นะครับในเวลา 40 นาที
ครับ โอ้ มาบ่วงแม่ครับเป็นลูกแรกใช่ไหมเมื่อกี้นี้ ลูกแรกครับไปนะลูกอ๋อลูกที่สองแล้วขอโทษ ลูกที่สองแล้วนี่แน่ลูกที่สามนิดเดียวหัวจ้วบปะโถ บวงอีหนูไม่มีข้าวตังเลยเสียเวลา ลายฟ้าฮักจูบ ลายเขาทึกการทำไมที่ องค์รามก็ปีนี่ ลูกนั้นหลังลูกนั้นหลังล็อกเกสต้าเมื่อกี้พ่อเตะไปแล้ว เนี่ยตอนนี้ลูกเตะขอเสียบ
เลือกซื้อเลขหากันเลยครับเลือกซื้อเลขหากันเลย
หัว ไม่เข้า ลายกระมาเข้าไหม
รอบที่สาม
หัวจุ๊บนี่แม่เอาจริงเอาจังนะ
น้ำดื่มเย็นเจี๊ยบเลยครับลอตเตอรี่หนึ่งใบ
จบ เย็นเจี๊ยบเลยนะเย็นเจี๊ยบไปเข้าไปนี่จับคู่
เรียบเลย
พลาหมายเลข5เต็มครั้งสุดท้าย15คะแนนของหมายเลข5ครั้ง
12 นาทีผ่าน
12 นาทีเวลานะ12 นาทีเกือบ13แล้ว มาแล้วให้เบอร์8มาแล้ว
วันนี้ผมไม่ง้อผมมีรายการของตัวเองและมีเวลา
หาผ้ามงจะหาผ้ามง
มีคนมาให้ผู้ใหญ่ใจดี
ปีนี้มีทองคำไหมอันเองครับ
ไม่ทราบเลยครับสปอนเซอร์ผมยังอยู่ต่างจังหวัดอยู่เลยตอนนี้
ละ โอ้โหโทรไปเด็กอันเองโทรไปเลย
โทรไม่ได้ โทรไม่ได้อยู่กับเมียน้อย
อยู่กับน้องพรอยู่
โอ้ ยตายต้องพรเยอะเหลือเกิน10กี่บ้านนะกี่โลกของเขานะ
โลกสวยหลายเยอะมีหลายบ้าน
มีหลายโลกมีหลายบ้าน
ลายหมายเลข5
รอบที่ 193 รอบที่ 3 นะครับหมายเลขที่ออกหมายเลข14หมายเลข 14
ที่หนึ่ง ลายหมายเลข 5 อยู่ไหน ในเนี่ยหมายเลข35คะแนนเนาะนี่อาศัยความมั่น นานๆมาทีกูต้องจ้องให้ดี องลามาสกัดไว้ก่อน โดดขึ้นมาบวกมาสั้นไปหน่อยลูกมันยาวเอาทีลูกนี้โดนแล้วมึงไม่ถึงนิดเดียวขอทีนิดเดียวแหมทำเสียวเว้ยไม่เข้าก็เสียวอ่ะ นิดเดียวพาหักตั้งกันมาในการเขาชื่อการ ลูกนี้ไม่น่าเข้ามันก็เข้าเว้ยครับ ลายหมายเลข7เต็มนี่เขาชื่อการนะลูกนั้นหลัง พอเตะไปแล้วเมื่อกี้ทีมที่สองไทยผลิตโอ้โห
คุณเฟื่องไปไหนอะคุณเฟื่อง
นี่เลยตะข่ายแทบขาดเลยมึง มาที่สองมาบ่วงฟ้าฮักหมายเลข10
พี่โน่ พี่โน่พี่เฟื่องไปไหน พี่โน่พี่เฟื่องไปไหน
ลูกเครื่องไปไหน
ตัดตัดอีกตัดอีก
อู้ ตัดเองเหรอ
ตัด
แม่เขามีตัวแทนอยู่ตัดไม่ได้
ตัดไม่ได้ ร้ายจริงๆคนนี้
ไม่ได้มาทั้งครอบครัวนี่มาทั้งโคตร ไม่ได้มาแต่ตัวแทนนะมาเพราะนี่
ว่าไปยังศาลพระภูมิเลย
แต่ละคนนี่ทำหน้าที่ไม่เหมือนกันคนไหนไม่อยู่นะ
ที่ก็สิ
ทำแทนได้ไปไหนเนี่ย
มา
หายเงียบไปเลยนะไม่พูดไม่รู้เนี่ยหายเงียบไปเลย15 นาทีครับเวลาผ่านไป
15 นาทีผ่านนะครับเดี๋ยว20 นาทีนะผมจะขานคะแนนให้ทราบนะครับตอนนี้15 นาทีผ่าน
นี่เป็นทีมที่3นะครับเสาร์อาทิตย์เรามี5ทีมจบจากทีมนี้ยังมีอีก2ทีมมันๆทั้ง2ทีม วิทยาลัย ลายหมายเลข5อีก12คะแนน
อันนี้ขอเสียบกอใช่ไหมครับ
ครั้งที่ 2ครับ
ขอเสียบกอป่ะครับ
ขอเสียบกอครับ
อ๋อ
ขอเสียบกอ3ทีมวันนี้ครับ
แล้วมันจะออกมาเป็นอะไรครับ
ออกมาเป็นกอเสียบหอครับ
อ๋อ ผมไม่เข้าใจเหมือนกันไอ้ขอเสียบกอเนี่ย
ออกมาเป็นน้องพร
น้องพรอีกแล้ว
ข้างบวงหมายเลข7ครับ น้องพรบอกตอนแม่กูโดนยำเละเลยในโลกโซเชียลบอกกูโดนยำเละเลย
ไม่เอาแล้วน้องพรบอกไม่เอาแล้ว
บอกเอา แล้วชาตินี้กูไม่
เขาเป็นพ่อคนที่สองไม่เอาแล้ว
เขาบอกว่าชาตินี้เขาไปขอมีผัวอีกแล้ว
ไม่เกิน3 เดือนผัวเข้าเตาแล้วมีใหม่เลย
อีกเพื่อน อ้าวเขาถ่ายรูปใช่ไหมมาถ่ายแล้วบอกว่าปีหน้าไม่ได้ถ่าย เพื่อนบอกดู เขาบอกให้
ดูมาพูดนะ
ดูพูดนี่เขาบอกไอ้เราก็ซื่อนะพูดตามนะพี่ ใครจะถ่ายรูปก็เห็นแม่งถ่ายนะเดี๋ยวปีหน้าไม่ได้ถ่าย มาบวง เนี่ยมาบวงหมายเลข10เต็มครับ
บัตรเรายังซื้อยังขายอยู่นะครับบัตรเรายังขายอยู่
พระก็มีด้วยอันนี้เขาบอกพระพร้อมเลยพระฟรี
มีพระด้วยเหรอ
ท่านเจ้าคุณต้องนะ
อ๋อ
แซวแกมากๆแล้วเราตายหาก่อน แม่แต่ละวันเนี่ยแต่ละปีต้องลุ้นนะทุกคนเนี่ยหลักหกขึ้นไปเนี่ยต้องลุ้นว่า
ของพี่ตุ้ย160ของพี่อะไร2 ใบ40 บาททีนี้
ไหลเบอร์5มา329คะแนนตอนนี้เวลาผ่านไป17 นาทีพอดีครับท่าน
17 นาทีผ่าน
10
รอบที่194รอบที่4นะครับรอบที่4 194หมายเลขที่ออกจับหยี
สำหรับตะกร้อลอดห่วงนี้นะครับ
จับหยี 12ครับ
ก็จะเตะกันโดยประมาณ 40 นาทีนะครับ
จับหยีคือหมายเลข 12ครับรอบนี้
อย่าจับบ่อยครับเดี๋ยวเหม็น
จับบ่อยมือพอง จับบ่อยมือพองไลเอกเข้าไปอีก 12 คะแนน
ขณะนี้เวลา ของ ตะกร้อลอดห่วงทีมศิษย์ วัดอินทารามใต้ก็ผ่านไปประมาณ
ครั้งที่ 2 ครับมา
18 นาทีครับ
เด็กมาเชื่อกันว่ามาทีนี้เข้า
ครับอีก 3 นาทีผมจะขานคะแนนให้ท่านผู้ซื้อบัตรสีเหลืองทราบเป็นระยะระยะนะครับอีก3 นาทีตอนนี้แค่ 17 นาทีเอง
ไหม เข้า การต้องเชียร์ว่าเข้า กรรมการบอกเข้าไหมไม่เข้าไม่ได้ พระรามหมายเลข3เอก เอกเชียงใหม่ ครั้งที่2 15 คะแนนโอ้โหเท่าดีแต่ละคนนี่ นะ พี่อุ๊ดบอกไม่เจอมานานมากไม่ทราบว่าอยู่ไหนเราอยู่กรุงเทพเขาอยู่เชียงใหม่จะเจอกันไหม นั่นน่ะสิหัวลายจุ๊บมา เอกลายกับไม้ทีเอา โดดขึ้นมา เบอร์3จะมาขึ้นประกวดร้องเพลงเหรอครับนักเพื่อนบอกร้องเพลงเก่งจริงหรือเปล่าไม่รู้ไม่เคยได้ยินจริงเหรอ คืนนี้มาประกวดร้องเพลงรักน้องพร หัวหมายเลข8โดนอีกแล้ว เจอกับสอนเพชรหน่อยมึงเอ้ย หัวเต็มหมายเลข8นะ ในต้าอัฟต้า โดดขึ้นมาโดนอีกแล้วมึงโอ้โห15 คะแนนหมายเลข5เต็มยังพี่
สำหรับตะกร้อลอดห่วงนี้
เต็มครับนะ
ตามงานวัดทั่วไป
กรรมการบอกเต็มแล้วอะไรก็เต็ม
ที่ไม่ใช่งานสมาคม
เฮ้ยลมอย่าเพิ่งมา
ก็จะเล่นได้ท่าละ 3 ลูกแล้วครับ
8 นาทีผ่าน
แต่ถ้าเป็นงานสมาคมหรือ
โอ้ ย
มีเวลาส่วนตัวแล้ว
งานเป็นทางการ ก็จะเล่นแค่ท่าละ2 ลูกครับ
โอ้ มีเวลาเป็นของตัวเองแล้วเว้ย
ได้ ได้
แต่ว่านาฬิกาเรือนนี้ต้องเป็นหลักนะเรือนนี้เป็นหลักไม่ได้มันอาจจะคลาดเคลื่อนกัน10 30 วิ
ไอ้นั่นมันเรื่องของพี่อันนี้ผมคอยขานคะแนนผมไม่เกี่ยว
อันนี้19 นาทีเป๊ะ
พี่จะจับพี่ก็19 นาทีเป๊ะกัน
เอาขายคะแนนนะต้องเรือนนี้เป็นหลัก ไม่ว่ากันนะ มาต่อฟารุส18 คะแนนไอ้ฟาฮัทมา